ไม่ใช่แค่งานด้านความมั่นคงอย่างปมชายแดนไทยกัมพูชา หรือว่าดับไฟใต้ค่ะ แต่ยังหมายถึงปมปัญหาในเชิงโครงสร้างที่รัฐบาลเฉพาะกิจเลี่ยงจะคลี่คลาย หรือรับแก้อย่างจริงจัง แม้แต่การผลักดันรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ดีเดย์วันนี้ หากยังนิ่งเฉยก็จะเป็นปมที่จะมีการขวางทางไม่ให้เดินหน้าไปสู่ความสำเร็จได้อีกด้วยค่ะ ประมวลแล้วเกือบสองสัปดาห์หรือว่าราวสิบห้าวันแรกของนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองและครม.อนุทินหนึ่งแสดงให้เห็นถึงการเอาใจใส่ในปัญหาของประชาชนด้วยภารกิจแต่ละวันนั้นกำหนดไว้อย่างแน่นเอียดสร้างการรับรู้เน้นการประชาสัมพันธ์งานแต่อีกนัยยะหนึ่งคือการสร้างคะแนนนิยมหรือไม่โดยรองศาสตราจารย์พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตก็คิดและเห็นแบบเดียวกันนี่แหละค่ะและก็ยอมรับค่ะว่าในยุทธศาสตร์ของการขับเคลื่อนของนายอนุทินชาญวีรกุลและพรรคภูมิใจไทยแต่อีกมุมหนึ่งก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์และตั้งข้อสังเกตให้ขบคิดกันด้วยค่ะ
คงจะเป็นเจตนาในการสร้างภาพลักษณ์ ของนายกที่ห่วงใยประชาชนนะ นั่นก็เป็นมิติหนึ่งแต่ว่าก็นั่นแหละมันก็จะมี ข้อที่อาจจะ ถูกวิพากษ์ภาควิจารณ์ได้เหมือนกัน ว่างาน ในการแก้ปัญหา ที่เป็น ปัญหาหลักๆอย่างแท้จริงเนี่ย มีการขับเคลื่อน ไปถึงไหนอย่างไรนะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่ เกี่ยวข้องกับ ชายแดนก็ยังดูเหมือน ไม่ได้มีมาตรการอะไรจากรัฐบาลก็พึ่งพาการตัดสินใจของทหารนี่เป็นหลัก หรือปัญหาเรื่องของ อะไรล่ะการแก้ปัญหาเรื่องของสแกมเมอร์ คอลเซ็นเตอร์เนี่ยก็ดูเหมือนไม่ค่อยได้ ดำเนินการ ให้เห็นเป็นที่ประจักษ์หรือว่าสะท้อนให้เห็นถึงเจตจำนงในการขับเคลื่อน มากเท่าไหร่นักนะก็คง เท่าที่เห็นก็คือไปหมกมุ่นกับการลงพื้นที่เนี่ยเป็นหลัก
ข้อสังเกตของนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองสอดคล้องกับภาพสะท้อนก่อนหน้านี้ค่ะอย่างปมชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้รัฐบาลชี้ให้เป็นอำนาจของกองทัพและฝ่ายความมั่นคงที่จะตัดสินใจและใช้อำนาจนั้นอย่างเต็มที่จึงเป็นคำถามละค่ะว่าเลี่ยงไหมไม่ชัดเจนหรือเปล่าหรืออาจไม่ใช่แค่ไม่แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างแต่เน้นแก้ปมระยะสั้นเร่งในส่วนของนโยบายประชานิยมเพื่อปูทางสู่การเลือกตั้งหรือไม่และนับจากนี้หากไม่เผชิญเหตุสะดุดก็อาจจะทำให้คะแนนนิยมทางการเมืองเพิ่มขึ้นได้นี่กำลังเป็นสะท้อนเป้าหมายทางการเมืองมากกว่าเรื่องของงานบ้านเมืองค่ะนี่แค่สิบห้าวันแรกของรัฐบาลเฉพาะกิจภายใต้การนำของนายกอนุทินที่แทบจะทุกวันนี้ กำหนดภารกิจเอาไว้แน่นค่ะทั้งงานการบริหารและงานการเมืองซึ่งสอดแทรกอยู่แม้จะลังเลยกเลิกไปบ้างแต่ก็ยังคงมีประเด็นที่ถูกครหาว่าเน้นงานการเมืองมากกว่าบ้านเมืองค่ะ แต่ที่เห็นอยู่นี่นายกอนุทินบอกนะคะว่าเหตุนั้นมาจากสะดุดก้าวพลาดไม่ได้เกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายที่โหมงานอ่อนเพลียเข่าอ่อนแม้แต่สองสัปดาห์นี้หลังเข้ารับหน้าที่ภารกิจจะแน่นทุกวันก็ตามค่ะและจากการตรวจการบ้านสัปดาห์แรกถกครม.เคาะงบค้างท่อมอบนโยบายให้ข้าราชการตำรวจเรียกประชุมสมช.เต็มคณะมาแล้วแม้จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นยังพอมีเวลาแวะไปร่วมงานครูใหญ่เนวินแต่กลับได้พรให้ได้ไปต่อเป็นนายกอีกสี่ปีข้างหน้าในวันคล้ายวันเกิดของนายเนวินชิดชอบที่จังหวัดบุรีรัมย์หลังลงพื้นที่อีสานใต้ติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาสองวันติดๆค่ะส่วนก่อนหน้านั้นก็ลงพื้นที่น้ำท่วมถกแผนรับมือภัยพิบัติธรรมชาติเรียกประชุมครม.อนุมัติงบกว่า สี่หมื่น ล้านแจก ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่ง พลัส ซึ่งก็เป็นประชานิยมไปแล้วค่ะและที่เห็นอยู่นี่เดินนำวุ่นๆอยู่นี่ก็เรียกว่าประชุมครม.ในส่วนของสมช.อนุพัฒน์อนุมัติแผนลับสุดยอดผลักดันชาวไทยกัมพูชาออกจากบ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วออกจากเขตแดนไทยกัมพูชาออกมาเป็นที่เรียบร้อยในส่วนของสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่ด้วยว่าแต่งานหลวงจะขึ้นเหนือล่องใต้เดินสายภาคกลางหรือจะทัวร์อีสานที่เป็นเรื่องบ้านเมืองแต่ก็ไม่ขาดงานราชที่หมายถึงงานการเมืองค่ะรวมต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าพรรคภูมิใจไทยเป็นรายสัปดาห์ทั้งบ้านใหญ่การเมืองกลุ่มก๊วนการเมืองต่างพรรคต่างขั้วแม้แต่มาจากพรรคเพื่อไทยก็มีค่ะและอย่างที่บอกค่ะสอดแทรกอยู่ตลอดเวลานั่นคือปมของปัญหาบ้านเมืองที่เคลียร์ปมการเมืองปูทางเตรียมพร้อมสู่การเลือกตั้งอยู่ด้วยวันอังคารนี้หรือวันนี้เนี่ยแหละค่ะการแต่งตั้งโยกย้ายนอกฤดูกาลโดยเฉพาะในส่วนของมหาดไทยนั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งค่ะเช่นเดียวกับการแก้รัฐธรรมนูญจับตาดูค่ะว่าจะแก้ปมขวางทางกรณีทำประชามติพร้อมการเลือกตั้งหรือไม่ถ้ายังคงนิ่งเฉยนั่นอาจหมายความว่าไม่ต้องการจะแก้รัฐธรรมนูญจริงๆก็ได้ค่ะ